หาคู่นี้อยู่ใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ
ไม่ถามเหรอคะว่าเจอที่ไหน
เออนั่นนะสิคะ พี่พลอยไปเจอที่ไหนนะ เก่งนะเนี่ย ปัญหาตั้งนานไม่เห็นเจอเลย
ซอกโซฟาค่ะ แปลกจังเลยนะคะ วันก่อนทำความสะอาดไปก็ไม่เห็นเจอเลย
ก็อาจจะเป็นเพราะ พรหมลิขิตมั้งคะ ที่ทำให้ปันมาเจอพี่พลอย ข้ามไปที่แผน C เลยละกัน รุกไปเลยให้จบจบ รุกขนาดนี้ไม่ทันตั้งตตัว
อย่าไปทำหล่นที่ไหนอีกนะคะ